ธัญญ่าให้กำลังใจพิ้งกี้หดหู่ชะตากรรมคงไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ในนั้นพร้อมบอกเรื่องในอดีตเคลียร์ใจกันหมดแล้วหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพธัญญ่าไปให้กำลังใจพิ้งกี้ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องนานมาแล้วเราก็เคยได้ร่วมงานกันแล้วมีการขอโทษอะไรกันแล้วก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ติดใจอะไรแล้วมันผ่านมาเป็น10 กว่าปีแล้วพอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ในฐานะเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างนี้มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจค่ะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วยและคนข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะธัญญ่าเผยให้กำลังใจผู้จัดการพิ้งกี้สาวิกาเชื่อไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นส่วนกับพิ้งกี้เห็นภาพแล้วหดหู่ชี้ไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ในนั้นส่วนเรื่องอดีตผ่านมานาน10 ปีแล้วขอโทษกันไปแล้วไม่ติดใจอะไร12 กันยายน 2565 ธัญญ่าธัญเรศเองตระกูลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องที่คอมเมนต์ให้กำลังใจเต้เต้ภารดาผู้จัดการของพิ้งกี้สาวิกาที่ขณะนี้ถูกคุมตัวฝากขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางหลังตกเป็นจำเลย Forex 3D โดยธัญญ่าเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์เต้เต้ว่าสู้ๆผู้สื่อข่าวจึงถามว่าตั้งใจให้กำลังใจทั้งพี่เต้และพิ้งกี้ใช่หรือไม่ซึ่งธัญญ่าบอกว่าด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรา follow พี่เต้อยู่แล้วเคยได้ร่วมงานกันเห็นพี่เต้เขาเขียนข้อความในวันเกิดด้วยเราก็รู้ว่าในสถานการณ์กับคนใกล้ชิดที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เราก็พร้อมให้กำลังใจหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพธัญญ่าไปให้กำลังใจพิ้งกี้ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องนานมาแล้วเราก็เคยได้ร่วมงานกันแล้วมีการขอโทษอะไรกันแล้วก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ติดใจอะไรแล้วมันผ่านมาเป็น10 กว่าปีแล้วพอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดอย่างที่บอกเรื่องมันนานแล้วเรื่องของพิ้งกี้ก็แล้วแต่กฎหมายเราไม่ได้รู้อะไรลึกๆข่าวออกมายังไงก็อาจไปตามข่าวไม่ได้มีการคุยกันหลังไมค์ใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้นเราไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะมีความผิดจริงบางคนไปอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความผิดบางคนทำไปโดยที่ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายในฐานะเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างนี้มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจค่ะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วยและคนข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะเรียกได้ว่าข่าว Forex 3D เนี่ยเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากไม่เพียงแค่กรณีของพิ้งกี้เท่านั้นนะคะแต่ยังมีหลายกรณีที่สังคมไทยณตอนนี้จับตามองเพ่งเล็งกันเป็นอย่างมากสำหรับความคืบหน้าของคดีนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ